เรามาดูกันเนี่ยว่าเด็กสยามเล่นเกมอะไรกันอยู่นะครับ
เล่น Free Fire กับต่อบล็อกค่ะ
ต่อบล็อก
ที่ว่า
อ่ะคือเป็นบล็อกบล็อกลงมาแตกเป็นชั้นๆเล่นเกมอะไรอยู่บ้าง
ใช่ใช่ PUBG Valo ค่ะ
คือเราสาย PC เลยเหรอ
ตอนนี้ผมเล่นเกม Rainbow Six พี่
Rainbow Six
ใช่ครับ
โอ้ย
Tom Clancy Rainbow Six
Roblox ครับ
Roblox
ROV อะไรเงี้ย
เราเล่นนี่ถึง rank อะไรละ
แต่ก่อนเคยอยู่ rank Con
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่ Diamond
เฮ้ยทำไมอ่ะ
โปเกมอนโกครับ
เฮ้ยโปเกมอนโก
ใช่ใช่ใช่
Free Fire กับ Roblox
ชอบอะไรใน Roblox
ชอบอะไรชอบเล่นเกมไงคะสนุกดี ชอบเล่นเกมไงชอบเข้าไปเล่นกับคนอื่น
ไม่เออเนี่ย เหมือนอารมณ์เดียว FiveM เหรอ
ประมาณนั้นเล่น Roblox ค่ะ
เฮ้ย
เล่น Roblox เหมือนกัน
หนีสัตว์ประหลาด
FiveM ครับ
เฮ้ย เล่น FiveM ด้วย
ครับ
เคยเล่น ROV อยู่บ้าง
อยู่ rank อะไรแล้วครับ
rank สูงมาก Diamond MQT Diamond เท่านั้นแหละ